เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า control panel หรือหน้าปัดแอร์เนี่ย มันจะสั่งให้แอร์ตัดที่กี่องศา นะ ตอนนี้อุณหภูมิภายนอกประมาณ36องศา นะณราชบุรี36องศา ตอนนี้คอมยังทำงานอยู่นะฮะ ดูที่ เครื่อง Recovery นะฮะ เข็มเกจยังได้อยู่นะฮะ ตอนนี้ผมเร่งเครื่องไว้ที่ 1,500 รอบ นะครับ นะ พัดลมแรงสุดปรับอุณหภูมิเย็นสุดปิดห้องโดยสารทั้งหมดนะครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องไว้ประมาณ5นาทีนะฮะ หลังจากล้างระบบเปลี่ยนตู้แอร์ ลูกค้าถามว่าแค่เปลี่ยนตู้ทำไมต้องรื้อหมดเลยคอมเพิ่ม เป็นธรรมเนียมของร้านเรานะครับ ใส่อะไหล่แท้กับทางเราเราล้างระบบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเซ็ตระบบให้เป็นค่าเดิมจากโรงงานนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราให้อุณหภูมิภายในห้องโดยสารเย็นอีกสักนิดนึงนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าคอมมันจะตัดที่กี่องศานะฮะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับทำอุณหภูมิในห้องโดยสารสักครู่ ตอนนี้อุณหภูมิหน้าช่องแอร์ 7.7 องศานะครับ 7.7 องศาคอมเริ่มตัดไปรอบแล้ว แล้วเดี๋ยวสังเกตนะฮะ ว่าเวลาคอมตัด เกจด้าน low side นะฮะสีฟ้า จะเด้งนะครับ เด้งแล้ว นะเกจค่อยๆขึ้นแล้ว นี่ต่อแล้ว นะครับ อุณหภูมิเฉลี่ยหน้าช่องแอร์ที่ตัดเนี่ย 6-7 องศา นะครับ 6-7 องศา ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานนะฮะเดี๋ยวช่างป๊อปเขาบังอยู่ ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานนะครับที่โรงงานตั้งมานะฮะ นะครับ ตอนนี้ผมเบาลมไว้นะฮะเพื่อให้อุณหภูมิมันลงไวนะครับ ตอนนี้ได้6องศา นะครับแล้วดูคอมตัดหรือยัง คอมต่อแล้ว นะพอคอม อุณหภูมิสวิงขึ้นมาจาก6เป็น 6.7 เงี้ย คอมพิวเตอร์จะตัดเลย นะครับ เนี่ย นี่เราต้องดูด้วยว่าเครื่องมือวัดเราเนี่ย เทอร์โมมิเตอร์ที่เราใช้วัดหน้าช่องแอร์เนี่ยค่ามันไม่นิ่งหรอกครับ นะ มันจะมีค่าความคลาดเคลื่อนของมัน 2-3 องศาทั้งนั้น ดังนั้นในผลิตภัณฑ์ตัวไหนน้ำยาแอร์ตัวไหนเนี่ยผมพูดมากไม่ได้นะเมื่อวาน ผมไปเจอในกลุ่มมากลุ่ม บอกใส่ตัวนี้แล้วจะเย็นขึ้น5องศา มึงบ้าไปแล้วมึงหลอกคอมพิวเตอร์ไม่ได้ครับ นะฮะ control panel มึงไป remap ดิไป remap ให้มันตัดช้าดิ นะไปเขียนไฟล์ให้มันแต่เดี๋ยวมันจะเย็นขึ้นอีก5องศา นะครับอย่าหลงเป็นเหยื่อ